แล้ววุ้นมะพร้าวกัน
สวัสดีครับ อันนี้อะไรครับนี่
วุ้นมะพร้าวครับ
เดี๋ยวนะครับ นี่ราคากล่องละกี่บาทครับ
กล่องละ35 บาท3 กล่อง 100ลูกค้าจะรับกี่กล่องก็ได้ครับ
โอ้ ไหนขอดูหน่อยวุ้นมะพร้าวอร่อยไหม
อร่อยครับ
<laughs> นี่วันนี้นะครับ นี่น้องคนดังจาก TikTok
อืม
แวะมา ขายของที่ร้าน วันนี้มีอะไรมา นำเสนอ
วุ้นมะพร้าว
ฮะ ไอพี่ขอดูหน่อยวุ้นมะพร้าว นี่นะครับเพื่อนๆทุกคนวุ้นมะพร้าว3 กล่อง 100 บาท น้องเขาเก่งมาก ถือว่าเป็นเด็กที่ว่าเก่ง ช่วยพ่อแม่ทำมาหากินนะครับ ครับนี่นะครับ ผมก็ ซื้อไป1ชุด 100 บาท เพื่อนๆก็สามารถ อุดหนุนน้องเขาได้นะครับ น้องเขาน่ารักมากเก่งด้วย <laughs> ขอบคุณครับแล้วทักทายเพื่อนๆหน่อย
นะคะ
โอเคนะครับ